ประกอบใบมีดตัดเตียนแบบใบตรง2ใบใบงอ2ใบวางจานขนานพื้นใช้ตัดหญ้ายาวตั้งแต่เข่าถึงเอวหญ้าไม่พันใบมีดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็มีประแจเบอร์10 1-2 อันนะครับใบมีดตัดเตียนให้น็อตไปในชุดทั้งหมด9ตัวนะครับ เราก็จะเอาน็อตมาใส่ที่ช่องหัวและช่องท้ายของใบตรงฟันสลับก่อนนะครับโดยใช้นิ้วชี้และนิ้วก้อยประคองไว้ด้านล่างนะครับแล้วเราก็จะนำไปประกอบเข้ากับจานตัดเตียนนะครับแล้วเราก็จะนำใบงอ มาวางไว้มาใส่ในด้านบนนะครับแล้วเราก็จะนำแหวนมาใส่นำน็อตตัวเมียมาไขลูกหลวมก่อนนะครับทั้งหัวและท้ายแล้วเราก็จะนำน็อตที่เหลืออีก2ตัวมาใส่ด้านตรงกลางนะครับมาพอใส่แล้วเราก็จะใช้ประแจเบอร์10มาไขให้แน่นนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับก็ไล่ไขให้แน่นเหมือนกัน เวลาขันใบมีดนะครับระวังเพราะว่าใบมีดตัดเตียนมีความคมมากนะครับอาจจะบาดมือท่านได้แล้วเวลาใส่น็อตท่านต้องใส่ชุดละ4ตัวทั้ง2ฝั่งนะครับผม เราก็จะได้ตัดเตียนใบมีดตัดเตียนที่มีลักษณะนี้นะครับ แล้วมาถึงขั้นตอนการประกอบใบมีดตัดเตียนเข้ากับหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้ากันนะครับเวลาที่ประกอบนะครับก็ต้องใส่ใบมีดตัดเตียนให้เข้ากับบูทล็อกของหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้านะครับถ้าท่านใส่ไม่ตรงบูทล็อกนะครับ แล้วท่านไขน็อตเข้าไปเวลาใช้งานจะทำให้ใบมีดและเครื่องสั่นเวลาใช้งานนะครับพบบ่อยในมือใหม่ของผู้ใช้ใบมีดตัดเตียนนะครับ หรือท่านพบอาการนี้ท่านก็แค่ไขน็อตออกมาแล้วก็ขยับใบมีดให้มันตรงล็อกของบูทหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าแล้วไขให้แน่นแค่นี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติแล้วครับ หากท่านพบปัญหาการใช้งานใบมีดหรือสอบถามปัญหาการใช้งานติดต่อใบมีดตัดเตียนเข้ามาได้ตลอดครับ ใบมีดตัดเตียนยินดีให้บริการครับ หลังจากนี้เราไปตัดหญ้ากันครับผม